สำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติงตังนะครับผม มื้อนี้นะครับติงตังก็ยังพาพี่น้องอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารอยู่นะครับผม หลังจากที่อ่าไหว้พระขอพรนะครับที่วัดศรีมงคลใต้แล้วเนาะครับผม ก็อ่าย่างออกมาจากวัดหน่อยนึงนะครับผมก็จะเป็นถนนอ่าเลียบแม่น้ำโขงนะครับผม อ่าก็จะเป็นตลาดอินโดจีนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมื้อนี้ติงตังก็จะพาพี่น้องมาย่างเบิ่งนะครับบรรยากาศของตลาดอินโดจีนนะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับผมตามปกติแล้วนะครับ อ่าวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นี่คนจะหลายมากนะครับคนจะเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมบ่ว่าจะเป็นอ่าพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ อ่าพี่น้องอ่าคนไทยเรานะครับก็ก็หลายนะครับมาย่างซื้อของเนาะที่นี่จะเป็นอ่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดหนิเป็นเอิ้นเป็น อ่าจะเป็นที่ขายสินค้านะครับเป็นสินค้าราคาปลีกราคาส่งนะครับมีมีหลายราคาเนาะอ่าส่วนมากก็จะเป็นสินค้าจากอ่า ต่างประเทศบึยต่างประเทศ <laughs> จะเป็นสินค้าส่วนหลายจะเป็นมาจากทางจีนนะครับผมเข้ามานะมาขายนะครับแล้วก็สินค้าในบ้านเราก็จะเป็นสินค้าพื้นพื้นเมืองนะครับผมเป็นเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าซิ่นผ้าไหมเป็นเครื่องเงินอิหยังประมาณจั่งซี้นะครับผม แต่ว่าในช่วงนี้นะครับผมสภาวะของโควิด สิบเก้า เนาะครับผมก็เฮ็ดให้ตลาดแห่งนี้เงียบเหงาลงไปนะครับก็มีปิดไว้หลายหลายร้านอยู่ครับที่เพิ่นบ่ได้เปิดนะครับผมซึ่งมื้อที่ติงตังลงไปทำคลิปมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับในบริเวณวัดเนาะวัดศรีมงคลใต้นี่จะไม่ไม่มีที่จอดรถเลยนะครับผมแล้วก็รถก็จะเลยอ่าจอดไป อ่านำถนนไปไกลแล้วคือคือต้องเดินไกลมากนะครับในการที่อ่าจะมาย่างตลาดแห่งนี้เนาะซึ่งแต่ก่อนก็ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอ่า ตรงตลาดอินโดจีนนี่นะครับก็จะมีชั้นใต้ดินเนาะครับผมเป็นชั้นใต้ดินลงไปแล้วก็เป็นอ่าร้านขายขายของขายอ่ามีขนมนะครับมีของเล่นมีอิหยังประมาณจั่งซี้เป็นตลาดปกติทั่วไปนี่ล่ะครับ แต่ก็ถูกปิดไปเนาะครับผมด้วยอ่า <coughs> อ่าด้วยความที่อยู่ใต้ดินเนาะซั้นแม่น้ำโขงอิหยังจั่งซี้นะครับก็ถูกกัดเซาะกัดอิหยังไปนะครับก็เลย เขาเขาเจ้าก็เลยปิดนะครับด้วยความที่ไม่ปลอดภัยอิหยังประมาณจั่งซี้นะครับผมเพิ่นก็เลยปิดลงไปเนาะครับผม แล้วก็ช่วงที่มื้อที่ติงตังไปคือกันนะครับตามตลิ่งแม่น้ำโขงก็จะเป็นกั้นสังกะสีไว้เลยนะครับผม ก็ด้วยเหตุ เหตุใดก็บ่ บ่ บ่แน่ใจคือกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามัน มันมี อ่า ตลิ่งที่พัง มีอิหยังประมาณจั่งซี้นะครับ หรือว่าจะปรับปรุงซ่อมแซมอิหยังจั่งซี้ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ บ่ได้ถามรายละเอียดเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็เพียงแต่ว่าเหลียวเห็นว่า อ่า มันจะเป็นเขาเจ้ากั้นสังกะสีไว้จั่งซี้นะครับ มื้อนี้นะครับติงตังไปก็บ่ได้อิหยังดอก <laughs> ได้ขนมสามห่อร้อยนะครับผมมาฝากหลานสาวนะครับ หลานน้อยอยู่เรือนนะครับ ได้ขนมนมเนยนะครับผมมาอันหอบหนึ่งพู้นล่ะ <laughs> นะครับผม ตลาดแห่งนี้นะครับก็มาบ่อยนะครับ แล้วก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ เปลี่ยนแปลงนี่หมายถึงว่าตัวสิน สินค้าแล้วก็จำนวนผู้คนนะครับ แต่บรรยากาศโดยรวมแล้วก็ อ่า ยังไม่คึกคักเท่าที่ควร เท่าที่ควรนะครับผม เท่าที่ควรเพิ่นนะ <laughs> เว้าผิดไปหลาย มาเด้อครับผม มาย่างเล่นตลาดนำกันนะครับผม คลิปหน้าติงตังก็จะพาพี่น้องไป อ่า ทางสะพานมิตรภาพพู้นล่ะครับผม อ่า เลยขึ้นไปอีกหน่อยนึงเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศตรงนั้นนะครับว่า อ่า จะสวยงามปานใดนะครับ ซึ่งก็เคยไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็สิไปอีก <laughs> ไปเบิ่งความเปลี่ยนแปลงความสวยงามเนาะครับผม ในแต่ละมื้อในแต่ละวันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องของธรรมชาติฝนฟ้านะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าติงตังจะพาไปนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของติงตังด้วยดีเสมอมานะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้กับช่องของติงตังด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ